สวัสดีค่ะ WSN clinic นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสาธิตการนวดปากกระจับนะคะ การนวดปากกระจับของเรานะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ใช้เป็น2มือของเรานะคะ วิธีการนวดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วิธีการนวดนะคะก็คือให้ทำมือแบบนี้นะคะ แล้วก็คลึงไปที่ริมฝีปากของเรานะคะ ทำแบบนี้นะ คลึงแบบนี้ได้เลยนะคะ นวดแบบนี้นะคะ ออกแรงนิดนึงนะคะคลึงให้ทั่วริมฝีปากเลยนะคะ ในช่วงแรกอาจจะรู้สึกเจ็บได้บ้างเป็นปกตินะคะ ให้อดทนนิดนึงนะคะ ส่วนบริเวณกระจับนะคะ ก็คือให้ใช้2นิ้วนี้นะคะ จับไปแบบนี้ค่ะ จับกระจับเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็คลึง แล้วก็ดึงลงนะคะ จับกระจับเข้าหากันค่ะ แล้วก็คลึง และก็ดึงลง ทำแบบนี้นะคะ การนวดปากกระจับนะคะ วันหนึ่งนะคะ สามารถนวดได้ 3-5 ครั้งขึ้นไปได้เลยนะคะ เวลาการนวดต่อครั้งนะคะ แนะนำให้นวด 5-10 นาทีขึ้นไปนะคะ การนวดปากกระจับนะคะ สามารถนวดได้หลังทำไปแล้ว 1 เดือนเท่านั้นนะคะ และหลังจากที่นวดได้แล้วนะคะ แนะนำให้นวดติดต่อกันนะคะ อย่างน้อย 3-6 เดือนขึ้นไปนะคะ เรามาทราบสาเหตุของการที่ต้องนวดปากกระจับกันดีกว่านะคะ หลังตัดไหมไปแล้วนะคะ อาจจะเกิดผังผืดหรือว่าเกิดก้อนไตบริเวณริมฝีปากของเราได้นะคะ การเกิดผังผืดนะคะ อาจจะเกิดขึ้นช้าหรือเกิดขึ้นเร็วก็แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละบุคคลนะคะ ข้อดีของการนวดปากกระจับนะคะ 1. ทำให้รูปปากของเรานะคะ สวยมากยิ่งขึ้น 2. ทำให้ปากของเรานะคะ ไม่เกิดผังผืดหรือเกิดการตึงรั้งนะคะ ก็อยากแนะนำนะคะ ลูกค้าที่ทำปากกระจับไปนะคะ ให้หมั่นนวดปากกันบ่อยๆนะคะ เพื่อรูปทรงปากที่สวยของเรานะคะ